ที่จังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยตอนนั้นแม่ของน้องเนี่ยบอกว่าไงบอกน้องเนี่ยถูกผีปอบกระชากวิญญาณนานกว่า4 เดือนนะ
อืม
ก่อนที่จะร้องขอให้หมอปลาเนี่ยช่วยลงพื้นที่ไปช่วยลูกสาวตนหน่อยล่าสุดคุณผู้ชมขาหมอปลาเนี่ยนะฮะเดินทางไปถึงบ้านน้องคนนี้เรียบร้อยพร้อมยืนยันว่าที่นี่ มีผีจริงๆเรื่องราวเป็นอย่างนี้ค่ะนี่คือภาพบรรยากาศขณะที่หมอปลานะมือปราบสัมภเวสีคุณผู้ชมขาเดินทางลงพื้นที่นะไปที่บ้านของนางจำปีที่อำเภอชนแดนหลังนางจำปีเนี่ยออกมาขอความช่วยเหลือจากหมอปลาบอกว่าเนื่องจากลูกสาวเนี่ยถูกผีกระชากวิญญาณจนร่างกายเนี่ยอ่อนแอไปหมดนางจำปีบอกว่าพอลูกสาวนะตื่นขึ้นมามักจะพูดตนว่า
โอ้ย
ยายงัดยายงัด เขาบอกว่าไงชาวบ้านที่ตายไปแล้วคือยายงัดเนี่ย
ยายหงัดคือชาวบ้านที่ตายไปแล้ว
ชาวบ้านที่ตายไปแล้วชื่อยายงัดเนี่ยมาดึงวิญญาณหนูไปอยู่ด้วยแต่โชคดีที่กุมารทองเนี่ยช่วยรั้งวิญญาณเอาไว้ยายงัดก็เลยเอาหนูไปไม่ได้ อ่ะทางฟากหมอปลานะคุณผู้ชมนะลงพื้นที่ไปที่เรียบร้อยแล้วพอไปถึงบ้านนางจำปีก็เดินสำรวจนะ4 จุดโดยจุดแรกเป็นบริเวณกอไผ่หลังบ้านที่น้องอ้างว่าเห็นผีมาทางเนี้ยซึ่งหมอปลาบอกว่าไงป่ะในกอไผ่อ่ะมีผีจริงๆเป็นวิญญาณผีผูกคอตายมาสิงอยู่ที่นี่พอเด็กจิตอ่อนก็เลยมองเห็น
เออ
น่ากลัวมากนะคุณผู้ชมค่ะส่วนจุดที่2ที่หมอปลาเดินไปเนี่ยตามภาพไปนะฮะเป็นบริเวณโอ่งน้ำของเพื่อนบ้านที่น้องอ้างว่าได้ยินเสียงครางประหลาดออกมาจากในโอ่งซึ่งในจุดนี้หมอปลาบอกว่าไม่เห็นมีอะไรเลย
ครับ
ในนี้ไม่มีอะไร ไปจุดที่3เป็นบ้านของยายงัดที่น้องอ้างว่าวิญญาณของยายเนี่ยมาดึงน้องไปพอหมอปลาไปถึงนะเจอคุณป้าบุตรดีอายุ52ปีลูกสาวของยายงัดป้าบุตรดีนะป้าบุญดีบอกว่ามาก็ดีแล้วเพราะตนอยากพิสูจน์ให้ชาวบ้านเห็นว่าที่บ้านเนี่ยมีผียายงัดอยู่จริงไหมเพราะตั้งแต่เกิดเรื่องเนี่ยใช้ชีวิตไม่มีความสุขเลย
อืม
เพราะคนมองว่าแม่ตนเนี่ยไปทำร้ายคนอื่นๆทั้งที่แม่ตนเนี่ยตายไปแล้วซึ่งหมอปลาบอกว่าหลังจากสำรวจก็ไม่พบดวงวิญญาณของยายงัดอยู่ในบ้านหลังนี้นะคุณผู้ชมนะ
อาๆ
ชาวบ้านบอกว่ายายงัดเนี่ยไม่ได้ตายที่บ้านหลังนี้จะมีดวงวิญญาณได้ยังไง หมอปลาก็เลยบอกว่างั้นจะพาไปที่บ้านยายงัดตายหน่อยพาไปดูหน่อยสิ ซึ่งเป็นบ้านลูกชายของยายนั่นแหละ ซึ่งพอไปก็ไม่พบวิญญาณยายงัดเช่นเดียวกันนะ
เออๆไม่พบเนาะ
สรุปแล้วเป็นวิญญาณใครกันแน่มีผีตรงนั้นตรงนั้นได้ไงหมอปลาบอกว่าบ้านแถวนี้มีความเชื่อในเรื่องของผีโลง ผีโลงโดยมีการตั้งพานครูเอาไว้ซึ่งหมอปลาบอกว่าไร้สาระเรื่องพานครูเนี่ยไม่ต้องไปเชื่อมากหรอกไม่ต้องไปสืบทอดมันเป็นแค่จิตวิทยาเพื่อหลอกเงินเท่านั้นแหละ
อืม อืมๆ
ตอนนี้เรากำลังดูอยู่นะว่าสรุปผีเนี่ยที่มีจริงเนี่ยคือผีที่ไหน
เออ
จากนั้นหมอปลาก็เข้าไปสอบถามอาการน้องอายุ 13 ปีนะพี่เอกกี้พี่อ๋องคุณผู้ชมค่ะก่อนที่หมอปลาจะสรุปว่าสาเหตุที่น้องอ้างว่ามีผีปอบมากระชากวิญญาณว่ามันเป็นแค่จินตนาการของเด็ก
ครับ อืม
ที่พ่อแม่กรอกหูทุกๆวันว่ามีผีมาทั้งที่มันไม่มีอะไรเลยก่อนที่หมอปลาจะเสนอตัวเนี่ยเป็นตัวกลางเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างนางจำปี
ไม่
นะ
ตอนนี้จักรยานไม่ต้องเอาอะไรแล้ว
กับลูกสาวของยายงัด
คือเรื่องมันผ่าน
ให้อโหสิกรรมซึ่งกันและกัน
ไม่
อย่าให้มีเรื่องติดค้างเลย
ครับ
เรื่องมัน
เพราะลูกสาวของยายงัด
ไปแล้ว นะเราไม่ต้องไป
ตกเป็นอะไรจำเลยของหมู่บ้านเพราะบอกว่าแม่ตัวเองเนี่ยเป็นผีมากระชากวิญญาณเด็ก
เออ ครับ
13 ปีไงอะไปฟังเสียงกันค่ะ
อาๆๆ
เธอขอโทษ อยู่ไม่เกิน100 ปีก็ตายกันแล้ว รักกันวันเนี้ย นะ รักกันนะไม่โกรธกันนะ คือ ผมเข้าใจว่าลูกเป็นก็อยากให้ลูกหาย ก็จินตนาการของเด็กเด็กมันไม่ผิดหรอกเด็กมันยังบริสุทธิ์แต่วันนี้ถ้าคนใหญ่ไม่ให้โอกาสเด็ก แล้วเด็กมันจะมีอนาคตได้ไงล่ะ
เนี่ย นางจำปีเนี่ยแม่ของเด็ก 13 ปีใช่ไหมแล้วก็ป้าบุญดีเนี่ยลูกสาวของยายงัดเนี่ยนะทั้งคู่ก็ปรับความเข้าใจกันโดยมีการยกมือขอโทษขอโพยกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมจ๋า
เออ
ที่เข้าใจก็คือว่าอาจจะเป็นจินตนาการของเด็กเนาะ เพราะเราก็เป็นคนที่แบบรักลูกใครๆก็รักลูกเนาะยังเห็นลูกเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ลูกเล่าให้ฟังเราก็ฟังลูกอย่างเงี้ย อาจจะแบบ อาจจะจินตนาการหรือว่าอาจจะอะไรก็แล้วแต่เนาะเพราะว่าเราก็ขอโทษซึ่งกันและกัน ก็คือให้เรา พอแค่นี้
แล้วก็ขอให้แก้ข่าวด้วย
นี่ไงแก้อยู่นี่ไง
แก้ข่าวนี้ด้วยไง แก้ด้วยนะข่าวอย่าให้เสียหายนะ
มันยังไม่จบนะเขาก็เล่าให้ฟังว่าก่อนหน้านี้เนี่ยป้าบุญดีบอกไงนะเนี่ยหลังจากที่นางจำปีเนี่ยให้สัมภาษณ์ว่าแม่ของตนเองเนี่ยเป็นกระสือ
ครับ
นะฮะถอดหัวถอดไส้ออกมาเนี่ยทำให้ชาวบ้านเข้าใจผิดว่าเป็นกระสือเป็นปอบไปด้วยเนี่ยเรื่องนี้ยอมรับว่าโกรธมากเพราะตนเนี่ยเสียหายนะตนเป็นลูกยายหงัดแท้ๆยังไม่เคยเจอวิญญาณแม่เลยญาติพี่น้องก็เลยไม่มีใครเจอแต่ว่าหลานสาวที่ลำปางนะฝันว่ายายหงัดเนี่ยไปหาแต่ก็เป็นแค่ความฝันไงไม่ได้ถอดหัวถอดไส้ไปหาป้าบุญดีบอกว่าเรื่องนี้น้องอายุ 13 ปีเนี่ยมีอาการคล้ายการกระชากวิญญาณเนี่ยอาจจะเกิดจากพันธุกรรมเพราะครอบครัวของน้องเนี่ยเป็นคนลมชักหลายคนนะคิดว่ามันน่าจะตรวจสอบทางวิทยาศาสตร์ได้นะไม่น่าใช่เรื่องสิ่งลี้ลับหรอกนี่มันปี 2564 แล้ว
แฉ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 ข่าวเช้า